มีข่าวลือ บาเยิร์น มิวนิคหันไปหาทูเคิล บาเยิร์น มิวนิคปลดยูเลียน นาเกลมันออกจากตำแหน่งอย่างน่าตื่นเต้น และโธมัส ทูเคิ่ลก็อยู่ในคิวที่จะเข้ามาคุมทีม แม้ว่าจะไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรเยอรมัน แต่รายงานที่แพร่หลายเมื่อวันพฤหัสบดีระบุว่านาเกลมันถูกไล่ออก บาเยิร์นรั้งอันดับสองในบุนเดสลีกาตามหลังบอรุสเซียดอร์ทมุนด์หนึ่งคะแนน และเป็นหนึ่งในอดีตโค้ชของคู่แข่ง ที่เป็นตัวเก่งที่จะเข้ามาแทนที่นาเกลมัน เรื่องเด่นทูเชลเซ็นสัญญากับบาเยิร์น อ้างอิงจากฟาบริซิโอ โรมาโนทูเคิลซึ่งถูกเชลซีไล่ออกเมื่อเดือนกันยายน ได้ตกลงที่จะเป็นโค้ชคนใหม่ของบาเยิร์นแล้ว เกมแรกของทูเคิลจะพบกับดอร์ทมุนด์ทีมเก่าของเขาในวันที่ หนึ่ง เมษายน บาเยิร์นเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก ในขณะเดียวกันนาเกลมันก็มั่นใจว่าจะได้รับการเชื่อมโยงกับโอกาสในการทำงานสูงมากมาย เดอะซันอ้างรายงานของสปอร์ตบินอ้างว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้วางป้ายราคาไว้ที่ แปดสิบแปด ล้านปอนด์ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านยูโร สำหรับเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรันดันโกโล มูอานี พ่อของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ของไบรตัน แอนโฮปอันเบียนได้แจ้งกับ อี เอส พี เอ็น ว่าไม่มีสโมสรใดกำลังเจรจาอย่างเป็นรูปธรรมกับลูกชายของเขาแต่มีผู้สนใจอยู่ จากข้อมูล เก้าสิบ นาทีเชลซีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็จับตามองซามูเอล อิลิงจูเนียร์ปีกยูเวนตุส ฟาบริซิโอ โรมาโนกล่าวว่าบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด และลิเวอร์พูลสนใจในตัวฟลอเรียน เวิร์ตแม้ว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนมั่นใจว่าจะรักษาเจ้าหนูรายนี้ไว้ได้